ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำเหมือนเดิมนะครับผมนะ มานั่งชิวๆนะครับผม วันนี้ก็จะมาบอกนะครับผมว่าบางคนบอกไม่เคยเห็นเทาหรือสาหร่ายน้ำที่เขาเก็บกินนะครับผมอันนี้ผมก็ นี่ฮะเห็นละนี่ฮะเป็นสาหร่ายแบบนี้เลยมันจะเหมือนเส้นผม เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆนะครับเนี่ยตามโขดหินอย่างเงี้ย อันนี้น้ำแรงครับคลื่นน้ำแรง นะครับ นะครับมันจะเป็น เหมือนเส้นผมยาวๆอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ นี่ครับ มันจะเริ่มเกิดเป็นสาหร่ายที่เขาเอาไปกินกันนะที่เขาแบบ ไปลาบเทาอะไรลาบสาหร่ายนะครับตามแม่น้ำตามห้วยหรือตามอะไร น้ำใสๆมันจะเกิดขึ้นดีฮะ เนี่ยที่น้ำไหลเนี่ยมันจะเหมือนเส้นผมเห็นไหมฮะเนี่ยอย่างเงี้ย นี่นะครับ เนี่ยที่เขาจะเก็บไปกินกันนะ เนี่ยนะ นะฮะ นี่ เขาเรียกว่าอะไรเทาเหรอ คนภาคอีสานเรียกว่าเทาแต่ว่าผมก็แถวบ้านผมก็จะเรียกอะไรขี้ตะไคร่น้ำ ขี้ตะไคร่น้ำหรือขี้ตะไคร่น้ำนี่ฮะ นะครับ มันจะเหมือนเส้นผมเลยนะนิ่มๆครับเต็มไปหมดเลย เริ่มเกาะตัวแต่มันก็จะยาวนะครับมันก็จะยาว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  เขาก็จะเอาไป เก็บม้วนๆเอาไปกินนะฮะ ครับนะฮะ เขาเรียกเทาอะไรผมเนี่ย นี่ครับ นี่ เขามันเห็นเขากินนะเพราะว่าลาบเทาลาบเทา มันจะเหมือนเส้นเป็นเส้นๆนะนี่เรามันเป็นสาหร่ายมันเป็น ขี้ตะไคร่น้ำนะครับผม เนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ยเดินตามเนี้ย เต็มไปหมดเลย นะครับจะพาเดินดู นะฮะมันจะเหมือน จะเหมือนแบบ เนี่ย มันเหมือนมีเขาเรียกว่าเหมือนเขียวๆอ่ะ เหมือนต้นสาหร่ายอะไรอย่างเงี้ยนั่นเต็มเลยครับ เราเดินไปดูกัน นี่แหละที่เขาเก็บไปกินกันนะ บางอันมันก็จะยาวมากครับมันจะยาวเหมือนเส้นผมเลยเขาก็จะม้วนม้วนม้วนไป อันนี้มันเพิ่งจะเริ่มเกิดนะเนี่ย เพิ่งจะเริ่มเกิดเห็นไหมครับเนี่ย นี่ นะครับเอาไปใส่ตู้ปลาอ่างปลานี่จะสวยงาม นะครับมีไปเรื่อยๆเลย นี่ นี่ก็มีนะครับ อย่างเงี้ยเขาจะเก็บมันไปเลย นิยมกินกันนะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้ ลองกินสักทีว่ามันเป็นรสชาติยังไงนะ เดี๋ยวเราต้องลองเนี่ยนี่เริ่มยาวแล้ว อันนี้เริ่มยาวแล้วครับนี่ ยาวแล้ว เขาเรียกว่าเทาแล้วก็บางทีมันก็จะ อยู่ตามแม่น้ำตามอะไรอ่ะยาวๆตามคลองตามอะไรที่ตะไคร่น้ำอ่ะ แบบเนี้ยผมเห็นเขาเก็บไปกินกันนะ เนี่ย แล้วก็ยาวไปนู่นเลย เต็มเลย ครับเขาเรียกอะไรเรียกเทาเหรอ แต่ผมไม่รู้ว่าเรียกอะไรนะ ครับ โอเคนะฮะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ